แต่หนึ่งก็คือเราเป็นคนดีขึ้นตามคำสั่งสอนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกไหมให้ทำอะไรก็ทำในในเส้นทางของความดีถูกไหม
ได้จริง ใช่ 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 ไอ้ไอ้ไอ้ดีเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะหาว่าเป็นคนชั่วมาก่อนนะ
ไม่ใช่
ไอ้ดีอะเป็นคนดีอยู่แล้ว แต่เป็นคนดีอยู่แล้ว แต่เหมือนกับว่า แค่เหมือนแบบเราเป็นคนแบบคิดเยอะ เป็นคนคิดเยอะเออ
เออ ไม่ ปิดประตูบุญ
ปิดประตูบุญ
อ่ะที่ครูพูดไงว่าประตูบุญน่ะพวกเธอปิดกันเองนะปิดด้วยความกลัวความกังวลความคิดมากความน้อยใจความแค้นความอิจฉาความอะไรก็แล้วแต่ปิดประตูบุญ
ใช่ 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 ปิดหมดเลย มาใช่ ปิด
เออ
ของหนูนั้นปิดความ ความ ปิดประตูบุญด้วยความ ความเศร้า
โอ้โหหนักเลย
มีความเศร้า มีความเศร้าเข้ามา
สิเศร้าอ่ะดูดิ
มีความแบบน้อยเนื้อต่ำใจเข้ามา
ถ้า ถ้าคำว่าเศร้าเนี่ยดำเลยไหม
ใช่ พอ พอ พอมันติด
ถ้าโกรธยังแดงนะ
ใช่ ถ้าเศร้านี่แบบ
ถ้าโกรธเกลียดแดงเออ
ดำไปเลยแบบมันมันอยู่
เออเศร้านี่คือหนักหนักกว่าหนักกว่า
อยู่ในความเศร้าว่า เอ๊ะทำไมอ่ะ ชีวิตทำมาขนาดนี้มันยัง เอ๊ะ ทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมมันไม่ดีสักที
เออเออ
เราก็ไม่เคยไปเบียดเบียนใคร เราอะไรอย่างเงี้ย ความคิดไง
อ๋ออันเนี้ย
นั่นแหละ มันเป็นความคิดตอนนั้นก่อนตอนตอนที่มาเจอครูแรกๆอ่ะ
อืมต่อว่า อืมอืม
พอปุ๊บ ปิดสวิตช์ปุ๊บ เปิดไฟใหม่ โห สว่างเลย สว่างเลย
อืม
มันกลายเป็นอีกคนนึงเลยอ่ะ
ง่ายไหมประตูบุญเปิด
ง่ายค่ะง่ายมาก
ไอ้บุญที่ทำมาทั้งหมดเมื่อชาติที่แล้วและชาตินี้จะได้เจอกันสักที
คือได้แล้ว เขาให้ คือได้ทันที เออ มาเจอกันทันทีเถอะ ลำบากมานานแล้ว <laughs> มาเจอกันทันทีเถอะ จะได้แบบ เออ สบาย
ใช่ครูบางทีครูเห็นอย่างนี้นะเหมือนเห็นอยู่แล้วนะว่าเนี่ยคือของพวกเธอแต่เอามาไม่ได้เพราะอะไรประตูบุญมันปิดสนิทแล้วพูดเท่าไหร่ก็ไม่เปิดนะ
เออ อืม ใช่ ใช่
พยายามพูดพยายามกล่อมพยายามอะไรอย่างเงี้ยไอ้ไอ้ด้าไอ้ด้าบอกครู
เออแต่เรื่อง
friendly
<laughs>
Friendly
ใช่ ไม่ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจครูนะ ช่วงแรกๆก็มีแบบเถียงกับครูประจำเลย <laughs> ว่าทำไม คือมันเถียง ก็เลยไม่เข้าใจก็บอกว่าทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมเป็นแบบนั้น ครูก็บอกเดีย เธอแบบนี้ เธอต้องทำแบบนี้ เธอต้องเป็นแบบนี้ มัน มันเชื่อยากค่ะ แต่ครูอ่ะ
ใช่
พอแบบช่วงนึงอ่ะ ครูอ่ะเชื่อเรา
เออ
ครูอ่ะ เฮ้ยเดีย เธอมีแบบนี้นะแต่ทำไมครูเชื่อเราจังเลย
เออเออ
เวลาเราพูดแล้วครูแบบเชื่อ ก็เลยนึกในใจ เฮ้ย ขนาดครูยังเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์กูเลย แล้วทำไมกูไม่เชื่อวะ <laughs> ทำไมกูอ่ะไม่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวกูเองอะไรอย่างเงี้ย เออ ครูเขายังเชื่อเลยว่า เอ้ยเดียเธอทำแบบนี้นะ
เออกูยังกูยังขอพรสักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
เออ กูยังขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากมึงเลย ทำไมมึง มึง มึงไม่ เออ พอ เออ ลองดิ ครูยังขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย กูลองขอมึงดิ อยู่กับกูทุกวันน่ะ <laughs> คิดไงเออแต่หนูก็
เออ
ท่านมาบอกแล้วนะ ก่อนจะได้เงินมาค่ะท่านมาบอกแล้วว่า
เออ
ลูกจะได้เงินนะเดี๋ยวลูกจะได้เงินมาก้อนหนึ่ง
เออ เออ
แต่แล้วเนี่ย ทุกวันนี้เขาก็ยังบอกว่า
เดี๋ยวจะได้อีก
มาแบบเงินเงินจะหมด ใช่ เฮ้ย ครูไม่รู้ <laughs> เขาบอกว่า แล้วจะได้อีก
เออจะได้อีกเออเห็นไหม
จะได้มากกว่านี้อีก เออหนูก็ โอเค แต่สิ่งที่เขาทำคือ สิ่งที่เขาขอคือให้เรา คนเราอะถ้าไม่ชั่วมันก็ดีแล้วนะ หนูแค่คิดแค่นี้
อืม อืม
แค่ไม่ชั่วมันก็ดีแล้ว
แต่คนดีต้องมีบารมีด้วย
ใช่
จำไว้นะดีอย่างเดียวไม่มีบารมีก็ขาดบริวารพอขาดบริวารอ่ะมันก็ไม่มีเงิน
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง ต้องมี
เพราะเราอ่ะเดินทางคนเดียวมันไม่มีทางรวย
ไม่มีไม่มีอันนี้เรื่องจริง
เออไม่มีทางรวย
ใช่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 
เออนะ